สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม โอ้โห ยินดีต้อนรับนะครับ อยู่กับผมพี่เข้มนะครับ พี่เข้มเล่นกล่าวมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงทุนนะ ทำของทำอะไรเลย และเครื่องกรองอากาศพี่เข้มมาดังอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้พี่เข้มจะลองไปฟาร์มดูนะครับ ฟาร์มกาออสนะ ตามปกคลิปของเราที่เราได้เขียนเอาไว้นะครับ ชุดที่พี่เข้มใส่เนี่ยเป็นชุดเดิมๆแล้วไม่ยัด แล้วดู status แย่มาก status คือ อ สามนะของหมวกดันน้ำนะครับ พี่เข้มจะไม่ได้ใช้อะไรนอกจากของพวกนี้นะครับ แถม แถม status กาของพี่เข้มตอนนี้ยังเป็น Attack With อีกด้วยนะ อัพ Attack ไปทำไมก็ไม่รู้ คือเหตุผลที่พี่เข้มยังไม่อัพ เอ จี เอ จี กับ Wit เนี่ยเป็นเพราะว่า เอ่อ มันยังไม่มีสุดยอดไอเทมอย่างธนูดันน้ำนะครับ ราคามันแพงจริงๆ พี่เข้มสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ นั้นขอใช้อาวุธแบบเบเบบ้านๆนะ แต่ว่าหมวกก็หมวกดันน้ำแหละนะ หมวกก็ไม่ค่อยบ้านเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็บ้านนะ ราคาไม่ถึงหนึ่งทองแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงกาออสกันเลยดีกว่าครับ
หวัดดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิลด์บ้างไหม
อยากรู้เหมือนกันว่าจะผ่านไหม กาออสมันด่านไหนวะ เอาด่านนี้ด่านนี้ ไป พวกมันผ่านไหม มันจะต้องผ่าน
เต็มที่นะ ฉันจะเอาใจช่วย
โอ้โห มีเจ้าแพนด้าแดงน้อย มาเอาใจช่วยพี่เข้มนะ ขอบคุณที่เอาใจช่วยนะ เครื่องกรองอากาศอาจจะดังนิดนึงนะเพื่อนนะ ถ้าใครสนใจนะ เครื่องกรองอากาศที่ทำงานดีๆ ติดต่อพี่เข้ม <laughs> ขายของซะอย่างนั้นนะ ตอนนี้ เอานะพี่เข้มจะทำการ อุ้ย มันเป่าลาวา เป่าไฟใส่หน้าพี่เข้ม
จับพวกข้าไม่ได้หรอก
อ่าโดน เดี๋ยวหายตัวไปดีกว่านะ ตอนนี้ยังไม่อยากลุย ยังไม่อยากบุกนะ เออ ตรงนี้เนี่ย อย่าไปเดินเชียวนะ ตกได้นะ ใครเดินไม่ระวังอะไอ้รูเนี่ย ทำคนตกตายมานักต่อนักละ โอ้ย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  ลืมไล่ skill คุยเพลินลืมไล่ skill ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน มันเห็นพี่เข้มแล้ว ไอเนี่ย ไอเนี่ยมันเห็นพี่เข้มหรือเปล่า เออ ไอนี่ไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ คือมันต้องไล่แบบต่อเนื่องไง ถ้าเราไม่มีความต่อเนื่องนะ มันจะเห็นเราแล้วมันจะซัดหน้าเรา <laughs> หน้าหงายเลยนะ เกมนี้นะเพลงน่ารักมากนะครับ เหลืออีกสิบสามวิเพื่อนๆว่าพี่เข้มจะเล่นทันไหม ไม่มีเอจิด้วยวนคูลดาวก็ไม่ได้เดินก็ช้าอีกนะ ใส่อิมมูนแป๊บ เข้าไปเลย มาดูซิว่าของบ้านๆของเราเนี่ย นะจะ
เบเทิลสไตร์
จะช่วยให้เราเอ่อผ่านด่านนี้ไปได้ไหม แต่เราเลเวลสูงแล้วอะ ไม่ได้ตั้งใจเลเวลสูงเลยนะ นั่นโดด โดดผิดจังหวะด้วย คือไม่ได้ตั้งใจเลเวลสูงนะเพื่อนนะพี่เข้มก็ เอ่อ เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเลเวลมันสูงเองครับ ไปเตรียมพร้อม
ไรไร
ไป อุ้ยร้อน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 โอ้โหลาวาร้อนมาก โอ้ย ตกใจมากนะ ลาวามันร้อนขนาดนี้อย่าไปยืนบนลาวาบ่อยๆมาเดี๋ยวเราเข้าไปตีกาออสกัน จะจบกี่นาทีนั้นด่านนี้ มันมาแล้ว โอเคมันมาแล้ว เออมันไม่มันไม่ ทำไมมันไม่หนืดเลยอ่ะโอ้โหกว่ามันจะหนืด
เบเทิลสไตร์ห้าวนซ้าย
กาออสนี่อันตรายมากนะเพื่อนๆนะ สับธนูเอาธนูทองมาใช้นะเพื่อนๆ แล้วก็สับเอาธนูจุกมาใช้อีกทีนึง ให้มันหนืด อย่าเดินเข้ามา แค่ไอละอุในตัวมันเนี่ยมันก็ทำ damage เราได้เยอะแล้วนะ คือ damage ของมันเนี่ยทีละเก้าสิบ เก้าสิบ แล้วเป็น damage ม่วงน่ากลัวมากเพื่อนๆ มันมาแล้ว ล็อกมันไว้ กดยาสักหน่อยนะเอายาขวดเล็กสักหน่อย อีกนิดเดียวอีกหกพันอีกหกพัน
เอาจริง
ไหวไหมเนี่ย
ห้าวนซ้าย
อีกสามพันอีกสามพัน เอาล้ม สิบหายแล้วเฮ้ย ระวัง
เอาจริงแล้วนะ
นี่เราต้องใช้ซับต่ายด้วยนะ โชคดีพี่เข้มเล่นกระต่ายนะ โอเคเรียบร้อย drop อะไรให้พี่เข้มหน่อยไหม เหมือนจะไม่ drop นะ วันนี้ อันนี้มันเป็นรางวัลท้ายด่านอยู่แล้วมันไม่ drop อ่ะ ทำไมอ่ะทำไมใจร้ายกับพี่ พี่เข้มใช้เวลานานเกินไปเหรอ มันนานเกินไปใช่ไหมเพื่อนๆ นี่เราอุตส่าห์แบบว่า ใช้ธนูเดิมๆเลยนะ ไม่ได้เล็บไม่ได้ยัดเลยนะ โอ้ ไม่ drop อะไรให้เลยเหรอ โอเค เราได้ challenge กับตัวเองแล้วนะครับ ว่าเราจะลงกาออสคนเดียวเนี่ยไหวไหม สรุปคือไหว แต่ถามว่าแบบมันช้าไหมมันช้านิดนึง พอพี่เข้มรู้สึกว่าถ้าเอาตุ่นที่มีถังยิงอ่ะ มันเร็วกว่านะถังคู่แล้วก็แบบยิงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คนที่ฟาร์มกาออสได้เร็วที่สุดก็น่าจะเป็นตุ่นนะ เอ่อ กาก็ฟาร์มได้ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนเพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยพี่เข้มก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมรับฟังนะครับ นะ อีก sup หนึ่งที่พี่เข้มจะเล่นเนี่ยพี่เข้มยังไม่รู้เลยจะอัพ sup ไหนให้มัน นะ แต่ที่รู้คือ sup ตายเนี่ยพี่เข้มว่ามันก็ดีสำหรับกา เห็นไหมเมื่อกี้ก็คือได้ใช้นะครับ คือเราก็เอา เลเวลเข้าสู้นะครับ ชุดอะไรเดิมๆ อีกหน่อยอาจจะมีเล็บยัดนะ ก็ เก็บตังค์แป๊บหนึ่ง ระหว่างที่พี่เข้มเก็บตังค์นี้เพื่อนๆก็สามารถ support channel ของพี่เข้มได้นะ โดยการเข้ามาดู channel เราไปบ่อยนะครับ หรือว่าเข้าไปดูอีกช่องหนึ่ง อีกช่องบ้านอาคมก็สนุก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆของพี่เข้มก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีด้วยครับ